ก็นะครับ สวัสดีกับช่องหนุ่มโคกแสงทองด้วยครับ วันนี้ก็จะไปหาปลาครับ เราในคลิปเราก็ไม่เคยหาปลา เพราะฉะนั้น เราอยากให้คลิปเราหาปลาบ้าง เพราะฉะนั้นเราไปกันเลยครับ นี่นะครับ อุปกรณ์สวิง แล้วก็แหและเยอะแยะมากมายนะครับ ไปเลย เอาละครับเราก็ถึง คลองเราที่เราจะมาหาปลาแล้วนะ จำได้ไหมที่คลิปพาหมามาเดินเล่นครับ
Okay.
นี่คือหน้าวัดที่เราถ่ายรูปนั่นเอง เนี่ยครับที่เราจะลงงั้นไปกันเลย ดูครับทีมงานช่องผมมันเลว ทุกคนนะ ช่องผมมันเลวก็เพราะทุกคนด้วยนะ งั้นเดี๋ยวเราตัดตอนลงไปเลย เอาละครับเราก็จะหว่านแหไปแล้วครับดู
หวานแหนะ รอบเมื่อกี้บานไม่แตก รอบเมื่อกี้บานไม่แตก
ไม่เนี่ย
เอาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเปียกส่งเปียก
ส่งเปียกส่งเปียก Oh no! โอ้ทำไมมันเย็นอย่างนี้นะครับ
ลงมาน้ำกันตีเอ้ยน้อง
เฮ้ยตะกล้องมาลงด้วยครับ ผมก็ลงไปเหมือนกัน ตูม เย็น อืม ทำไมกูต้องอยู่อย่างนี้ เครียด
ไม่มีว่ะ ก็แล้วครับ ดูนะครับคุณมี่ก็จะหวานแล้วนะครับ
ผมหวานไม่เป็นครับ ไม่ต้องให้ผมหวานหรอกครับ
เดี๋ยวผมหวานเองก็ได้
ครับ
งั้นคุณจับกล้องนะ เช็ดมือก่อน
ครับครับครับ
นี่นะครับ เขาก็จะมา แบบตักปลานะครับ
นี่ครับ ย่องนะครับ
นี่นะครับปลาที่พวกเราได้มาก็ พอสมควรนะครับ แล้วก็นี่ปลาซิวทั้งนั้นเลย อ่ะเดี๋ยวผมก็จะ
คลิปนี้เราก็จะไม่พูดคำหยาบนะครับทุกคน อืม
ใส่ปะอยู่ไหนวะหัว
เอาละครับ คนโหดวานแหนะครับ เอาเลยนะครับจังหวะนี้ ตอนนี้ก็สิบโมงครับ ใช่ครับใช่ครับ เราก็จะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เซียนนะครับ หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับทีมงานครับ ทีมงาน แป๊บนึงนะครับกล้องมัวว่ะ แป๊บนะฮะจังหวะนี้ ได้ไหมครับ
ไม่ได้นะครับเพราะว่าหวานไม่แตก
ต้องวานใหม่ครับจังหวะนี้ ดูครับดูท่านผู้ชม ตัวขาวๆนี่ก็คือ ปลานะครับนี่นะครับ เอาไปใส่กระคูเลยครับนี่
นี่ครับก็ทีมงานอีกคนหนึ่งครับเขากำลังงมปลานะครับ
ดูครับ โอ้หัวหน้าทีมเรากินอย่างอร่อยเลยครับจังหวะนี้
ปลาคอครับปลาคอ
ไอ้พดพดพดวันวันไปทางไหนพด
โอเคโอเค เดี๋ยวกล้องห้ามพูดคำหยาบนะ
โอเคโอเคโอเค
โอ้โห สวิงอะไรน่ะ เฮ้ยทุกคน
สวิงเก่าครับ
แล้วก็จะหวานจนมันแบบ อ้าย โอ้โหแตกครับทุกคนแตก แตกครับทุกคน
เราก็จะไปงมเลยนะครับลงมาดิครับพี่ชาย
แตกครับทุกคนแตก ก็ไปช่วยกันนะพี่ชาย ได้ไหม โอ้ยมันตั้งหนาวเหลือเกินนะครับทุกคน
ดูครับ
โอ้เราผู้ชมมาเห็นนะฮะ แล้วก็งมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เอามาทั้งหมดเลยนะครับทีมงานเรา นี่ครับผมก็ได้แล้วครับ นี่
ได้ปลาทูครับ
ปลาในประวัติศาสตร์นะครับ ตัวโคตรใหญ่เลย
ดูครับทีมงานแต่ละคนของเราโคตรหล่อเท่หล่อเท่ นี่หานั่นนี่หล่อเท่คนเดียว
นายจะหัวเราะทำไมเนี่ย ก็หล่ออยู่แล้ว
เอาขึ้นเร็วขึ้นเร็วไม่มีไม่มี
เดี๋ยวงมก่อนดี
เราเรา เฮ้ยนั่นไงนั่นไงอุ้ยตัวนึงตัวนึง
ไหนเมียผู้เห็น
เขาเขาไม่รู้เด้อ มันมันขึ้นมาจากไอ้เมี่ยง แล้วมันก็โดดหนีไอ้เมี่ยงมันก็มาขึ้นตรงนั้นเลยว่ามึงย่านไอ้เราผมเจ้า
นายทำไมของเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายจะเหยียบแห
เราก็จะเอาแหขึ้นแล้วนะครับทุกคน
ทุกคนเขาเหยียบตมที่ตมเลยนะครับไม่เอาขึ้นโคตรยากเลย
ตอนนี้เราก็ โอ้พี่ชายพี่ชายโทรศัพท์ครับพี่ชาย อุ้ยนั่นไงครับ
ปลาอะไรนะ
บอกแล้ว ไม่ใช่ปลาคอครับ ไม่ใช่ปลาคอครับ
เฮ้ยนอนลูกแหขึ้นดิปลาคอเอาขึ้นยากดิสาเหตุน่ะ เหยียบดิ ก็ลงมากันได้เลยปะ แล้วก็จะเอาของที่ต้องใช้ไว้นี่นะครับทุกคน
ถ้าปักธงถ้าปักธง ฉันน่ะต้องเป็นราชาหลอดให้ได้เลย ฉันต้องเป็นราชาหลอดให้ได้เลยเสียบตีน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็ดกล้องนะครับ แล้วนะครับเราก็ไปเลย ไปครับวิ่งวิ่งวิ่ง ทุกคนครับนี่ ก็ลึกว่า ประมาณสามล้านอยู่ได้ นี่ก็บรรยากาศของพวกเรายามเล่นนะครับ เดอะแฟตครับเดอะแฟต ทุกคนดูลาซาหล่อเท่นะครับดูลาซาหล่อเท่ ลาซาหล่อเท่ครับ บึ้ม เซนิตมาแล้วครับตอนนี้ เฮ้ย เราก็จะล้างตัวกันแล้วนะครับไป
ตั้งกล้องเลย ตั้งกล้องเลย
ตั้งกล้องทำไม
เอาตั้งกล้องมา
ตั้งอะไรเลยเหรอ อ่าตั้งให้ผมหน่อย เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอตัดคลิปไปเลย
เอาแล้วนะครับ ก็เล่นน้ำอย่างสนุกสนานนะครับ
นี่ครับก็คือบรรยากาศของเรา ก็ สนุก สนุกโคตรๆเลยนะครับ โอ้ แถมบรรยากาศตอนนี้มันช่างหนาวเหลือเกินนะครับ ล้างตรงล้างตัวนะครับ ล้างให้หมดทุกซอกทุกมุม ล้างตรงนี้ด้วยนะครับ เออ
นี่ครับงั้นเราก็ปิดคลิปไปเลยงั้นเราก็ จะอาบน้ำแล้วนะครับ โอเคครับ
เมื่อกี้โทษครับมันลงตัดดูซิกแพคครับ บุกเข้าไปเลย บุกเข้าไปเลยพี่พัก แล้วก็ยังพี่พักครับเราก็ซุบซิบอะไรไม่รู้เมื่อกี้ ก็นี่ครับ
ตรงตรงนี้ก็เป็นหน้าตาของเรานะฮะ
โอ้แสงมัน
ว้าว จิหมานเข้ามาดูดิโคตรกว้างเลย ดูดิ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เสียมาแล้ว อย่าพังอย่าพังดูนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดี จิหมานม่อนเข้าไปเลยครับม่อนเข้าไปเลยนะครับ ม่อนเข้าไปเลยนะครับ เราขึ้นไปเนี่ย
งั้น แล้วก็ขอตัดไปตอนที่ นี่นะครับเราก็กินปลาอย่างอร่อยอร่อยที่อยากให้ทำนี่ครับก็จะกินปลาแล้วเราก็ขอจบคลิปอย่างนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปไปต่อได้ด้วยนะครับ
แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับไปกันเลย